สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับกลับมาพบกันนะครับ 27 ธันวาวันจันทร์นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ สูตรหลักของช่องยังเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ รูดศูนย์นะครับรูดไปเลยครับ รูดไปเลยครับรูดศูนย์เมื่อวานก็เข้านะครับ80 04นะครับ <coughs> รูดไปจนกว่าจะหยุดแล้วก็พักครับ ถ้าไม่ตามก็อดนะครับ มีแค่นี้เอง <coughs> โอเคนะครับ ตัวเจาะนะครับ กลุ่ม3พี่น้องนี่มาบ่อยนะครับ80 50 30นะครับเมื่อวาน80นี่ทิ้งนะครับ ห้ามทิ้งเลยนะครับเคยเห็นอยู่บางทีก็0880มาซ้ำกัน2รอบนะครับ โอเคนะครับนี่ขอเลื่อนเป็นตัวนี้นะครับแต่ต้องรูดก่อนนะครับสูตรหลักต้องรูดก่อนนะครับเพราะว่า อาจจะมาเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ <coughs> โอเค แล้วก็ อาทิตย์นะครับอาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ ก็เบิ้ลครับ เมื่อวาน ก็มานะครับ00นะครับช่วงนี้00ออกบ่อยนะครับ จันทร์นะครับตามต่อเพราะเบิ้ลมาแค่ตัวเดียวโอกาสที่วันจันทร์จะมา ก็มีนะฮะมีนะครับวันจันทร์ แต่ก็อย่าทุ่มมากนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นลักษณะเว้นนะครับอาจจะไปออกวันอังคารก็ได้นะครับ ก็รูดไปครับรูดเบิ้ลไปนะครับ ตัวที่หน้าตามก็จะมี44 2288นะครับ โอเคระวัง00มาซ้ำนะครับถ้ารูดก็จบครับ นะครับโอเค ถัดไปนะครับก็จะเป็น ชุดสามพี่น้องที่มาบ่อยจริงๆเลยนะครับ ประมาณ2882ไปละ ก่อนนั้นนั้นก็25นะครับก่อนนั้นนั้นก็23ครบ เดี๋ยวก็วนกลับมานะครับ เดี๋ยวก็วนกลับมาถ้าวันนี้ไม่มาก็เป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับแต่รู้ว่ามาครับไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ครับ23 25 28นะครับใครชอบ ใครรักชุดนี้ก็ตามต่อนะครับ82ก็อาจจะเป็น28ก็ได้นะครับอย่าทิ้งตัวเก่านะครับ ถัดมา8ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ83 85โทษ38 35 58 38 35 58นะครับเมื่อวานออกอันนี้ไปนะครับ85ลองดู35นะครับ35วงให้นะครับ35 38ชุดตามนะครับโอเค ถัดมา71เห็นไหมครับมาอีกแล้ว71หลังจากที่หายไปนะครับชุดเขานะครับชุดเขา ชุดตามเขาก็จะเป็นตัวนี้3ตัวนี้นะครับ น่าจะมาแหละ น่าจะมานะครับเพราะว่าหายไป 1 2 3 4 5อ๋อไม่เยอะครับวันที่4วันที่19 47นี่ไงเห็นไหมแล้ววันนี้ก็นี่นะครับลองดู14นะครับ ลองดู14กับ47นะครับปกติไม่ค่อยออกซ้ำนะครับ ชุด3พี่น้องนี่ไม่ค่อยออกซ้ำนะครับโอเค ก็ลองเด่นไปที่14กับ47นะครับ47ก็เป็น74ออกได้หมดนะครับกลับด้วย โอเคนะครับ เน้นที่1447นะครับ ถัดมาก็จะเป็น31ก็13 15แล้วก็18นี่ชุดตามนะครับของเมื่อวานที่ออก31นะครับก็เป็น13518นะครับ แคปนะครับแคปไปเลยครับ39น่าจะมา ชุด39นะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับ เห็นไหมมาครบละนะครับ นะครับเป๊ะเลยนะครับชุดตามผมนี่ ออกต่อกัน3วันเลยนะครับ ออกต่อกันเลยนะครับ95มาก็9338มานะครับ ก็เหลือแค่98นะครับ98เหลือ98เหลือ98นะครับ เรียบร้อย นี่นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับแล้วก็เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกนะครับ ก็ทักมาที่ LINE ID นะครับ NONG 3700นะครับ วันนี้ก็เน้นอะไรนะครับเช่นเคยนะครับ0นะครับเน้น0เน้น0นะครับ ยังไง0ก็มา ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ ตัวตามก็คงน่าจะเป็น ชุด71นะครับ ตัวตามที่น่าจะสนใจนะครับ น่าจะเป็นชุดนี้นะเพราะว่า หายไปสักพักหนึ่งก็มานะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับก็รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ สวัสดีครับ